โอ้โหแล้วครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศนะฮะแบบเขาเรียกว่าบ้านๆนะฮะริมแม่น้ำเลยนี่เราอยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะครับซุ้มจอเจริญเก้าเก้าเดี๋ยวทักทีมงานทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่
ใช่สวัสดีครับสวัสดีครับ
จอเจริญชัยเก้าเก้า
อืมครับผม เดี๋ยวเรื่องราววันนี้นะก็จะเป็นการชูโรงขุนพล ที่ไปทำการแสดงที่สนามเรือนชัยนั่นคือเจ้า
ข้าวซอยครับ
ข้าวซอย
ข้าวซอยเนาะข้าวซอยโอ้โหตอนนี้ข้าวซอย หาคู่ ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ก็ขึ้นแท่นเป็นพ่อพันธุ์ดาวรุ่ง
ได้
อืมอ่ะผมถามเพื่อนคร่าวๆนี่พูดถึงเรื่องราวนะเราพูดคุยครั้งแรกนะ
ครับ
ครับผม ชื่อซุ้มก่อน จอ
เจริญ
เจริญเก้าเก้ามีที่ฮะ
ชัยครับ จอเจริญชัย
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 เก้าเก้า
ครับ
เก้าเก้าด้วยต้องมีชัยด้วยนะ
ครับ
ครับผม มาจากไหนครับทำไมตั้งชื่อนี้
ก็อันนี้เป็น ชื่อที่เราตั้งกันเอง
ครับผม
คือเรารวมตัวกันแล้วก็ ออกชนกันแต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีชื่อซุ้ม
อืม
ผมก็เลย ลองตั้งชื่อออกมาครับว่า เราจะเลี้ยงชนในสนาม มาตรฐานนะเราต้องมีชื่อซุ้ม
ครับ
ครับก็เลยลอง หาความรู้ จากอินเทอร์เน็ตทั่วไปแล้วก็ลองตั้งให้เป็นมงคล
อืม
ก็เลยได้ชื่อจอเจริญชัยเก้าเก้ามา
ครับผม อ่ะที่เราพูดคุยอยู่นี่นะที่ตรงตรงกลางนั่นคือทางเจโจ
โจ
อ่านด้วยเป็นจอจานด้วยไหม
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอืมครับผมขออนุญาตฝาก แนะนำแต่ละท่าน